หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เล่าเรื่องเทวดาตักบาตรทำบุญและฟังธรรมะค่ะ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
เพราะว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปาน คำว่าลูกศิษย์หลวงพ่อปานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็จงอย่าคิดว่าเหมือนหลวงพ่อปานทุกองค์ หรือว่าจะปฏิบัติคล้ายคลึงหลวงพ่อปานทุกองค์ก็หาไม่ ความจริงแล้วพระที่ปฏิบัติตามหลวงพ่อปานจริงๆนะมีไม่ถึง2%เพราะกล่าวด้วยความจริงใจนอกนั้นก็เป็นพระที่อาศัยบารมีกินทั้งนั้น แต่ถ้าว่ามีอาการเบ่งเวลาไปทางไหนก็บอกว่าพระวัดบรมโคคนก็มีความเคารพถือว่าเป็นศิษย์หลวงพ่อปาน อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถือว่าหัวหน้าท่านดีแต่ลูกน้องจะดีเหมือนกันทั้งหมดไม่ใช่ แม้แต่ที่วัดท่าทรงนี่เองก็เหมือนกัน ก็จงอย่าคิดว่าท่านจะเป็นนักสมถวิปัสสนาด้วยกันทุกองค์ บางองค์ก็ยังถือว่าปฏิบัติถูกตามพระธรรมวินัยใช้ได้ก็มีอยู่ บางองค์ที่มีการเคร่งครัดมัธยัสถ์ในสมถภาวนาก็มีอยู่ก็ถือว่าใช้ได้ ก็แต่ว่าพระส่วนใหญ่ประกอบกับงานของวัดห่วงงานวัดเอาสนใจในงานวัดดี อาจจะมีบ้างที่ขี้เกียจจะมีบ้างหรือเปล่าก็มองไม่เห็น แต่ถือว่าทำงานกันตามหน้าที่รู้สึกว่าจะดีกว่าสมัยนั้นมาก กลัวความว่ามาพูดอาตมาเองก็แล้วกัน คนอื่นจะไปนินทาเขาทำไม ความจริงไม่ตั้งใจนินทาแต่ล่อเขาแล้ว ไม่ใช่นินทาเล่าสู่กันฟัง เมื่อสมัยที่บวชใหม่ๆก็มีผ้าห่มไม่ดี ผ้าก็เป็นผ้าดิบ เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็มีความรู้สึกว่าบวชเข้ามาประมาณ1 เดือน อารมณ์ของพระ1 เดือนนี่ความเป็นพระน้อยเต็มทีนอกจากระวังพระธรรมวินัย เพราะอะไรเพราะว่า เห็นอะไรมันดีหมด เห็นทรัพย์สินต่างๆมันก็ดีหมดเห็นสาวๆก็สวยหมด นี่ตอนเห็นสาวๆสวยหมดนี่มันจะดีมากเกินไป ก็มาคิดในใจว่าผ้าเหลืองไม่ได้ทำให้กิเลสหด ถ้าอย่างนั้นก็ลองปฏิบัติธุดงค์ดูธุดงค์13ในบรรดาท่านพุทธบริษัท มันไม่จำเป็นต้องเข้าป่าเข้ารกเสมอไปหรอก ไปถามหลวงพ่อปานนะบอกอยากจะปฏิบัติธุดงค์ตามแบบฉบับ ในธรรม วิภาคปริเจต2จะทำได้ไหม ท่านบอกว่าทำได้ ท่านถามว่าเธอต้องการอะไร ก็ต้องการอันดับแรกเอกะธุดงค์นั่นหมายความกินข้าวเวลาเดียว สอง ติจีวรา ก็ใช้ผ้าสามผืนภาษาไทยดีกว่า เอาสองอย่างนี้ก่อนเพราะว่าปานบอกได้จะขึ้นให้ และท่านก็แนะนำในการปฏิบัติธุดงค์กินข้าวเวลาเดียว ใช้ผ้าสามผืนแต่ความจริงก็มีผ้าอาบน้ำฝนเพิ่มขึ้นมา ก็มีเป็นผ้าผลัดมาถึงเวลาวันโกนทีก็ซักซ้อมสบงจีวรใช้ผ้าอาบนุ่ง ย้อมก็ทีวันโกนก็ย้อมทีผ้าสมัยนั้นต้องย้อมเพราะสีตก ผ้าสีตกไม่ดีทำให้พระสีสวยเพราะสีผ้าตกเข้ามาในเนื้อพระ ลองกินข้าวเวลาเดียวอยู่1 ปี กินข้าวเวลาเดียวอาหารที่วัดบางโคเวลานั้นไม่ได้ฟุ่มเฟือยไม่ได้มากมายเหมือนกับวัดท่าซุงเวลานี้ มันก็เหมือนกับวัดท่าซุงเมื่ออาตมามาอยู่ใหม่ๆคือไม่ค่อยยังมีอะไรกิน หลวงพ่อปานยังต้องแกงหม้อใหญ่ๆหนึ่งหม้อหุงข้าวก็ทะข้าวก็ไม่พอกินบิณฑบาต แกงก็ไม่พอ กับข้าวที่กินกันฉันเช้าแล้วก็ต้องเก็บไว้เพล ก็ลงความเพลกับเช้ากินกับข้าวเหมือนกัน พอมาถือเอกาข้าวกับข้าวที่ถือว่าเป็นพื้นฐานก็คือหนึ่งปลาย่าง ปลาย่างกับน้ำปลา แล้วก็พริกแห้งบ้างพริกกินหนูบ้างอะไรก็ตามเท่าที่มีหั่นใส่ กินเป็นประจำอย่างนี้ทุกวัน บางทีมีผักบุ้งกับผักบุ้งมาต้มก็กินกับน้ำปลากับพริก พริกก็เผ็ดน้ำปลาก็เค็มผักบุ้งก็จืดๆก็ใช้ได้ แบบนี้1 ปี สังเกตดูแล้วว่ากิเลสมันตกไหม แต่ว่าจะกินข้าวเวลาเดียวถือผ้าสามผืนก็ทำตัวเสมอกับพระต่างๆ คือว่าเกิดยังสมาคมกับท่านตามปกติเวลาที่ว่างจากการเจริญกรรมฐาน สำหรับกรรมฐานนี่ว่ากันปกติตั้งแต่วันแรก ก็เป็นนั้นว่ากินข้าวเวลาเดียว มา1 ปี สังเกตดูกำลังจิตใจ ทั้งที่เจริญสมาธิกรรมฐานด้วยสมัยแรกก็ใช้ภาวนาว่าพุทโธอย่างเดียว ได้ใช้กำลังวิปัสสนาญาณบ้างก็ไม่มาก ก็แต่ก็ทำแบบนกแก้วนกขุนทอง แต่ว่าภาวนาไม่เลิก ภาวนานี่ไม่เลิกแน่เดินไปเดินมาก็ภาวนา เป็นไว้แต่คุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อนก็คุยไปเมื่อเลิกคุยก็ภาวนา เวลาไปบิณฑบาตก็ว่าอิติปิโสว่าเรื่อยไปจนกว่าจะกลับนึกในใจนะ อย่างนี้1 ปีกิเลสไม่ตกเลย <coughs> มองดูสาวๆยังสวย มองดูเงินทองยังมีค่า ยังมองดูทุกอย่างท่าทางมันยังดี ก็นึกในใจว่าการถือเอกานี่ ก็กินข้าวเวลาเดียวบางคนก็ถือว่าเคร่งครัดมัธยัสถ์ แต่เนื้อแท้จริงๆแล้วก็กิเลสจะท่วมหัวตามเดิม ต่อมาเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าหลังจากนี้ไปเราจะไม่กินของคาว จะเรียกว่ากินเจหรือกินเจก็กินอะไรก็ตามใจเถอะ ขึ้นชื่อว่าของคาวไม่กินแต่ก็ไม่บอกชาวบ้านให้ทราบ ว่าถ้าบอกแล้วเขาจะทำมาลำบากแล้วว่าบิณฑบาตมาแล้วอะไรก็ตามที่มันเป็นของคาวเราก็ไม่กิน นั่งกินรวมวงกับพระธรรมดาธรรมดาว่าจะแยกไปไหน เลือกกินในของที่มันไม่มีคาว ขณะที่ไม่กินของคาวนั้นใช้เวลา3 ปี ก็ยังกินข้าวเวลาเดียวตามเดิม ในที่สุดกิเลสก็ไม่ตก สาวก็ยังสวยเงินก็ยังมีค่า วัตถุต่างๆก็ยังมีค่ามากสวยสดงดงาม ก็เลยมีความเข้าใจว่าการที่เราบำรุงปฏิบัติทางกายแบบนี้ ตามในองค์สมเด็จพระจินสีท่านทรงตรัสว่าการมรรคผลไม่ได้เกิดจากทางกายมันเกิดจากทางใจ แต่ว่ามีอะไรแปลกอย่างหนึ่งขณะที่ตั้งใจว่าจะไม่กินของคาว บังเอิญวันหนึ่งในระหว่างที่ยังกินไม่กินของคาวนั้นมีญาติโยมเขาถวายข้าวต้ม เครื่อง เขานิมนต์ทั้งวัด จะไม่ฉันก็เกรงใจเขาจะฉันก็คิดว่ามันเสียสัจจะเขาบอกว่า เอางี้ก็แล้วกันเจ้าข้า โปรดสักชามนั่นเถอะ ถึงแม้ว่าจะถือว่าไม่ฉันของคาวโปรดสักชาม พอกินเข้าไปช้อนที่หนึ่งทำท่าอืด พอช้อนที่สองอาเจียนทันทีอาเจียนอย่างหนัก ญาติโยมตกใจต้องหาของไม่มีคาวมาให้ พอพ้น3 ปีไปแล้วก็กินของคาวตามเดิม อีตอนที่ถือเอกาด้วยไม่กินของคาวด้วยบรรดาญาติโยมทั้งหลาย กิเลสมันก็ดีตามเดิม ยังไม่ไปไหนเลยสาวสวยก็ยังสวยตามเดิมเงินมีค่าก็ยังมีค่าตามเดิม วัตถุต่างๆก็ยังสวยสดงดงามตามเดิมอารมณ์ต่างๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนัก เป็นไว้ว่าจะคุมด้วยกำลังของภาวนา หรือพิจารณาบ้างในบางโอกาสเท่านั้นเอง ก็เป็นนั้นว่าปฏิปทาเดิมจริงๆนะแล้วก็สำหรับการปฏิบัติตัวก็เหมือนกันพระท่านนั่งคุยที่ไหนไปที่ไหนก็ไปด้วยกัน เว้นไว้แต่เวลาอยู่แล้วก็อยู่ในป่าช้าของเราตามปกติเราออกมาก็คุยสนุกสนานตามปกติธรรมดา ไม่แสดงตัวว่าฉันกับเธอนะไม่เหมือนกันนะ ตัดมานะตัวนี้ออกไป ต่อมาก็มีความรู้สึกทางใจว่าเรานี่คงไม่สามารถชนะกิเลสแน่ ถ้าไม่ชนะกิเลส เราจะอยู่หรือเราจะสึกในเมื่อเราออกพรรษาไปแล้ว ก็มานั่งปรึกษากัน3 องค์ ว่าถ้าเราอยู่ต่อไป เราก็ขาดจากงานที่เราเป็นลูกจ้างเขา นี่เราลาเข้ามาเพียงแค่ไม่กี่เดือนเวลานี้มันก็ครบแล้ว ถ้าหากว่าเราเกินเวลาไปถ้าเราสึกไปเขาก็ไม่จ้างเรา ถ้าเราจะอยู่ถ้าอยู่ไม่ตลอดมันก็ไม่ดีเหมือนกัน เวลานี้กิเลสทุกอย่างมันก็ห้ามหันเราเราไม่อยากกิเลส ถ้าอย่างนั้นเอางี้ดีกว่าเราสึกกันดีกว่า สึกไปหากิเลสอยู่กับกิเลสให้มันช่ำใจให้มันเบื่อกิเลสเพื่อการเข้าเครื่องกับกิเลส ในเมื่อเราเบื่อกิเลสแล้วค่อยบวชใหม่ ปรึกษากันตอนเช้า พอดีตอนเช้าหลวงพ่อปานท่านก็เดินผ่านมาถึงหน้าบันได แล้วก็ไม้เท้าเคาะบันไดป๊อกป๊อกป๊อกหันไปหาท่านยกมือไหว้ แต่บอกว่ายังไง จะไปหาไปเป็นขี้ข้ากิเลสอย่างนั้นหรือ มันไม่มีทางชนะมาหรอก ออกไปแล้วนอกจากตัวเราคนเดียวเราก็ห่วงขันธ์ห้า ต่อไปไม่ช้าในคุณระหว่างที่บวชที่นี่มีผู้หญิงเขาจองหลายคนนะ3 องค์เนี่ย แต่อย่านึกว่าฉันเป็นพระแก่ฉันไม่รู้ฉันรู้ว่าใครเขาจองเธอหลายคน แต่ที่เขาจองเธอหลายคนนะสักคนหนึ่งในจำนวนนั้นอาจจะชนะใจเธอ เมื่อเขาชนะใจเธอแล้วเธอก็แต่งงานเขา แต่งงานก็เลยเป็นขันธ์10คนเดียวขันธ์5 สองคนเป็นขันธ์10ต่อมาลูกออกมาก็เป็นขันธ์15ลูกมาอีกก็เป็นขันธ์20เพียงแค่ขันธ์5อย่างเดียวยังมีทุกอย่างนี้จะต้องการขันธ์20 30 40ขันธ์มันจะมีความสุขได้ยังไง ความห่วงใยที่คิดว่าจะตัดกิเลสแต่มันตัดไม่ออกกิเลสมันพอกมากขึ้นตัดสินใจเองก็แล้วกันนะ ว่าอยากจะเป็นอิสระและอยากจะเป็นขี้ข้าเขาต่อไป ท่านพูดแล้วท่านก็ยิ้มท่านก็เดินกลับ แล้วก็นึกในใจว่ามีเมียแล้วก็มีเป็นขี้ข้าเมีย มีลูกแล้วก็เป็นขี้ข้าลูกไปไหนไม่มีอิสระบวชต่อไปดีกว่า เมื่อมันทนไม่ไหวจริงๆแล้วก็สึก สึกแล้วเรารับจ้างที่เดิมไม่ได้แล้วก็ทำมาหากินปลูกผักปลูกหญ้าไปตามเรื่องตามราวก็แล้วกัน ฐานะก็พอมีอยู่บ้างมันไม่ร่ำไม่รวยก็ช่างมันเถอะมีพอกินไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ก็ตัดสินใจอยู่ อันนี้เป็นเรื่องราวปกติธรรมดาธรรมดานะญาติโยมนะ จะเป็นนึกว่าพระที่กินข้าวเวลาเดียวเดียวเคร่งครัดดีกว่าพระอื่นอย่าไปคิดนะ แต่องค์อื่นนั้นอาจจะดีก็ได้ แต่ว่าพวกพูดนี่กิเลสมันท่วมหัวมาแล้วกินข้าวเวลาเดียว ถ้าถามกินเจประเภทที่ไม่บอกชาวบ้านเนี่ยมันพิลึกพิลั่นละ กับข้าวที่ก็ให้เขาหามาให้เขาใส่บาตรมาให้บางทีมันก็มีข้าวทั้งหมดทำยังไง เอาน้ำปลากับหัวหอมมาเป็นกับข้าวหอมธรรมดานี่เป็นกับข้าวกินเป็นปกติ อย่างนี้กิเลสมันยังไม่หดเลย อะไรจะถือมังสวิรัติว่ากินเจจริงๆกิเลสมันจะหดได้ยังไงเขาทำกับข้าวเวลานี้มันดีมากกับข้าวเจนี่ บางทีไม่รู้ว่าเจ แหมมีอะไรหลอกเป็นหมูบ้างเป็นเนื้อบ้างเป็นไก่บ้าง ตักไปพับอ้าวนี่มันไม่ใช่นี่ว่ามันของปลอม ตรงความว่าคนอื่นอาจจะลดได้แต่อาตมามันไม่ลด ก็ตัดสินใจว่านับแต่นี้ปัดนี้เป็นต้นไป เราออกธุดงค์กัน ธุดงค์ในวัดเราก็ทำแล้วหนึ่งใช้ผ้าสามผืน สองเอกา บางครั้งแล้วก็ถือเนสัชชิ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมฐานก็ทำแล้วเป็นปกติ กิเลสมันยังไม่ลดไปสักตัว ราคะความรักมันยังมี โลภะความโลภมันยังมี โทสะความโกรธมันยังมี โมหะความหลงมันยังมี มันยังมีตัวอยากจึงตัดสินใจธุดงค์ พรรษาที่สองตัดสินใจธุดงค์หลวงพ่อปานก็ฝึกธุดงค์ให้ ท่านก็ถามว่าเธอจะธุดงค์อย่างปกติหรืออุกฤษ ก็ถามว่าปกติเป็นยังไงขอรับถ้าบอกปกติก็เดินไปตามหลังบ้าน หลักกฎตามหลังบ้านชาวบ้านเขาก็ใส่บาตรถ้าอุกฤษจะต้องเข้าป่าลึก ถ้าดีไม่พอเทวดาไม่ให้ข้าวกิน ถ้าวันไหนคืนไหนจิตใจเราบริสุทธิ์ช่วงเช้าเทวดาจะใส่บาตรให้ เลยตัดสินใจบอกว่าผมต้องการอุกฤษครับทำมันอย่างจริงๆเอาจริงๆท่านก็เลยฝึกธุดงค์ให้อันดับแรก ก็ฝึกธุดงค์ในป่าช้า หาทางบิณฑบาตกับเทวดา โอ้แต่หากินกับเทวดาในบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายมันยากจริงๆเอาบาตรไปแขวนกับต้นไม้แล้วยืนหลับตาพักหนึ่งภาวนาภาวนาตามความต้องการ พักใหญ่ๆเปิดบาตรดูมันจะมีบาตรเปล่าต้องกินข้าวคนอื่น ทำแบบนี้มาประมาณ15 วัน ต่อมาเป็นวันที่16หรือ17จำไม่ได้ หลับตาภาวนาเฉยๆเพราะจิตเป็นสุข ก็จริงไอ้วันแรกๆแต่มันทำไม่ถูกก็คิดว่าเมื่อไรเทวดาจะมาเมื่อไรเทวดาจะมาภาวนาไปคิดถึงเทวดาไปจิตมันฟุ้งซ่าน ที่วันนั้นตัดสินใจตามนี้เทวดาจะมาหรือไม่มาก็ช่างเถอะฉันก็มีข้าวกินจากพระอื่นก็บิณฑบาตมาให้ก็ทำใจสบายจากอานาปานุสติ แล้วก็เจริญพุทธานุสติ เห็นภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น ที่ท่านเคยแสดงปรากฏสวยอารามมากโอ้โหแท่นใหญ่พระเร่อยิ้มแฉ่ง ริมฝีปากแดงผมดำ สวยสดงามก็มีคนปฏิบัติอยู่คนหนึ่งชื่อพุทธ ถ้าเรียกมหาพุทธมหาพุทธ เห็นท่านก็ดูท่านเพลินชื่นใจ เดี๋ยวได้ยินเสียงฝาบาทดังก้ง ท่านมหาพุทธก็บอกว่าคุณลืมตาได้แล้วเทวดาใส่บาตรแล้ว วันนี้คุณทำถูกทำอย่างนี้ต่อไปทุกวันนะจะไม่พลาดจากการได้กินข้าวจากเทวดา พระภาพท่านก็หายไป พอลืมตาขึ้นมาเปิดฝาบาตรดูมีข้าวในบาตรสีเหลืองๆน้อยๆ และมีดอกไม้ที่ไม่เคยเห็นมาในการก่อน มีอยู่หนึ่งดอก เอาข้าวมากินมันมีรสหวานน้อยๆมีอารมณ์ชุ่มชื่น ตอนนี้ก็ได้ท่าแล้ว ได้ถ้าวันหลังต่อมาก็ใช้วิธีแบบนี้หลับตาพับ ไม่สนใจแล้วกับใครสนใจกับพระพุทธเจ้าอย่างเดียวภาวนาพุทโธหายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธ ถ้านึกถึงภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น ตอนนี้ตอนแรกท่านมาเห็นตอนหลังเรานึกเห็นเอาเอง นึกเห็นเอาเองจิตก็เห็นภาพชัดเจนเหมือนกับที่ท่านมาให้เห็น พอได้ยินเสียงฟ้าบาดกงก็ยกมือไหว้พระพุทธเจ้าเสร็จลืมตาขึ้นมามีข้าวตามเดิม ซ้อมอย่างนี้อยู่ในป่าช้า15 วัน ถ้าถามว่าในยามปกติหลังจากนั้นกับพระอย่างอื่นก็เล่นกับเขาธรรมดา เขาคุยสนุกเราก็คุยสนุกเขาแบบไหนแล้วก็แบบนั้นก็ถือว่าแค่อะไรก็แค่กัน เวลาปกติก็เป็นเวลาปกติ หลังจากนั้นมาครบ15 วันเสร็จท่านส่งไปที่ป่าโน่นป่าศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี สามองค์ไปซ้อมกันที่นั่นท่านบอกว่าอีกคราวนี้แหละแกถ้าแกไม่ได้กินข้าวเทวดาไม่ให้แกก็ไม่ต้องกินอะไรทั้งหมด เพราะไม่มีวัดที่อาศัยไม่มีบ้านที่อาศัยก็ไม่ไกลบ้านนัก แต่มันอยู่ในป่ากว่าจะเดินออกไปถึงบ้านได้ก็ 2-3 ชั่วโมง ก็ยิ่งไกลตักเข้าไปความหวังไม่มีที่พึ่งอื่นอารมณ์ใจก็ยิ่งเป็นสุข อารมณ์ก็เป็นเอกคตารมณ์ นั่นก็หมายความว่าทุกวันกินข้าวเทวดาได้ทุกวัน และที่ดีไปกว่านั้น ในป่าที่มีความสุขจริงๆก็คือว่ากลางวัน ทั้งๆที่อยู่ไกลบ้านแสนไกลก็มีคนมาเพื่อเป็นเพื่อนคุย แต่คนที่มาคุยนะทุกคนตาแข็งหมดไม่มีใครกระพริบตาพวกนี้ไม่กลัวหวงเข้าตา เป็นผู้หญิงบ้างเป็นผู้ชายบ้าง ผู้หญิงแก่ผู้ชายแก่ก็ดี เราถือว่าท่านเป็นครูเวลานี้เราอายุ20 ปีกว่าๆท่าน 50-60 ปีไม่ช้าเราก็ 50-60 ปีเหมือนท่านพอเห็นท่านปั๊บเรามีความคิดอย่างนั้นท่านคนนั้นก็ยิ้ม ถามว่าท่านมีความรู้สึกอย่างนี้หรือ ก็ตอบว่าใช่ถามว่าโยมทำไมถึงมีความรู้สึกรู้ว่าอาตมาคิดอย่างนั้นล่ะ โยมก็บอกว่าโยมเป็นคนแก่ เดิมทีเดียวก็มีความรู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน โยมรู้ใจคน บางวันก็หาคนแก่ไม่ได้ มีแต่คนสาววัยรุ่นกับสาวเต็มตัวอายุไม่เกิน18 ปีแต่เต็มตัวก็วัยรุ่นก็13 14 15 12นี่ มาเป็นฝูง นำอะไรต่ออะไรมาดอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นำมาก็เป็นดอกไม้มาถวาย ก็นั้นก็นั่งทำตาเล็กตาน้อย ผู้หญิงฟังคงรู้เรื่องมั้งตาเล็กตาน้อยเนี่ย พอเห็นเธอทำแบบนั้นก็เลยบอกหนู ฉันน่ะแก่แล้วนะ แล้วก็มีสาวคนนึงบอกเขาแก่กว่านี้ผู้หญิงก็ยังทำผัวกันเลย ที่ทำไมแก่เท่านี้จะเป็นผัวผู้หญิงไม่ได้หรือ ก็แต่ว่าถ้าแก่ธรรมดาพอเป็นผัวผู้หญิงได้แต่แก่เป็นพระเนี่ยมันมีเมียไม่ได้ เธอก็ถามว่าจะไม่สึกแน่หรือ ก็ตอบว่าถ้ายังไม่อยากสึกก็ไม่สึกถ้าอยากสึกเมื่อไรก็จะสึก เธอถามว่ามีกำหนดไหมก็บอกกำหนดไม่มี คุยไปคุยมาคุยมาคุยไปเผลอไปเดี๋ยวเดียวหันหน้ามากินน้ำมาลินน้ำจากกระติกพอหันไปอีกทีแม่เจ้าพระคุณเอ๋ย พ้นจากความเป็นคนสาวฟันเฟินไม่มีแต่ตาโหลหนังเหี่ยวไปแล้วบอกเนี่ย ที่ฉันไม่มีเมียเขาก็กลัวแบบนี้ เขาถามว่ากลัวอะไร ก็กลัวไอ้หนังเหี่ยวแบบนี้ที่เมื่อกี้มันสาวผ่องใส ยังน่ากอดน่ารักน่ารัก ที่เวลานี้มือแม้แต่มือจะแตะตาจะมองเห็นยังไม่อยากจะมองเห็นเลย แกก็หัวเราะชอบใจ แกก็เลยตอบว่าท่านเริ่มชนะแล้วนะ เอาชนะอะไรว่าชนะความงาม ก็เลยว่าก็ยังเมื่อกี้ยังเห็นว่าเธอสวยอยู่ แต่ฉันก็คิดว่าที่ไม่ต้องการเธอเป็นเมียก็เพราะอะไรรู้ไหมเธอถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าเธอเป็นนางฟ้าเธอไม่ใช่คนฉันไม่อยากจะเอาลมมาทำเมียฉัน เธอก็หัวเราะชอบใจกลับมาสาวใหม่ ก็รู้แล้วก็แล้วไปดีแล้วฉลาดอย่างนี้ก็ดีแล้วสักวันหนึ่งข้างหน้าเขาเจอกันนั่นเอง จะมีลีลาหลายลีลา ต่อไปอีกวันหนึ่งเว้นไปหนึ่งวันเอาวันที่สาม หลังจากนั้นนะ ก็ปรากฏมีเสียงสาวคุยแม้เสียงเรียกเสียงเพราะโหยหวนเขาโหยหวนไม่ใช่เสียงผีนะ เสียงนิ่มนวลเสียงน่าฟัง พอออกมาจากป่าแทนที่เป็นสาวกลายเป็นเสือโคร่ง ฝูงเบลอ พอเดินย่างสามโขงเข้ามาก็นึกในใจมองไปหาเพื่อนถามเฮ้ย มีความรู้สึกไงเว้ย เพื่อนก็บอกว่าไอ้เสือพวกนี้มันไม่กระพริบตานะ เลยบอกว่าตามธรรมดาเสือมันเห็นคนมันไม่กระพริบตาถ้าเพื่อนก็บอกไม่ใช่หรอก สังเกตดูให้ดี เจ้าเสือพวกนี้ขนมันไม่พอง ถ้าเสือจะกินคนขนมันพองนี่ประการหนึ่งเสือมาเป็นฝูงแบบนี้ไม่มีตามประเพณีเสือไม่มีต้องไปเดี่ยว อย่างเก่งเข้าไปสองตัวผัวเมียแต่เดินห่างกันแต่นี่มันมาเป็นฝูงนี่เขาไม่ใช่เสือธรรมดา ก็เป็นเสืออย่างวันซืนนี่แหละ ผมคิดว่าพวกวันซืนนี่คงจะมาเพื่อนว่าอย่างนั้น ก็เมื่อสรุปแล้ว ก็เป็นว่าเมื่อเสือพวกนั้นเข้ามาใกล้ พวกเราก็นั่งเฉยๆกินข้าวกินน้ำตามธรรมดาธรรมดา เขาสูบบุหรี่ก็สูบไปอย่าทำแล้วก็ทำท่ามันก็ไม่รู้ว่าเสือมา ในเสือตัวหนึ่งรำคาญถามว่าไม่กลัวเสือหรือเจ้าข้า เสือเสียท่าเขาว่าเจ้าข้าที่เป็นผู้หญิง บอกว่าเอาแล้วแม่เสือกระบากเอ้ยมาทำไมวันเสือนี่ก็มาเป็นลูกผู้หญิงสาวแล้วก็แก้วนี่มาเป็นเสือ ไอ้พวกแกเป็นเสือแบบนี้ที่ฉันยังไม่มีเมีย เพราะอะไรไหม ถ้ามีสภาพเป็นเสืออย่างนี้ยังเขายังชั่วสำคัญหน้าตาจิ้มลิ้มพริ้มเพลาเสียงเพราะจรรยานิ่มนวล แต่ถ้าเผลออะไรเธอก็คว้าเสือก็บากฟางฉันให้ฉันก็แย่แล้วที่ แล้วพวกตาเธอก็หาขึ้นกับร่างกายเป็นนางฟ้าตอนนี้เป็นนางฟ้าเต็มอัตราไม่ใช่คนแล้ว เปล่งปลั่งสวยสดงดงามมาก ลีลาดีมากเธอก็บอกว่าพวกฉันเนี่ย ที่ท่านใส่บาตรพวกฉันเนี่ยมาใส่บาตรทุกวัน เห็นว่าท่านมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนบริบูรณ์ ฟังให้ดีนะ ก็เห็นว่าท่านมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนบริบูรณ์ประการหนึ่งประการที่สองมีพุทธานุสติ ประการที่สามมีธรรมานุสติประการที่สี่มีสังฆานุสติและประการที่ห้ามีศีลานุสติ ประการที่หกมีมรณานุสติ ประการที่เจ็ด อุปสมานุสติคือถือพระนิพพานเป็นที่ไป จึงไม่มีมาใส่บาตรให้ แต่เป็นว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผู้ฉันจะไม่มารบกวนก็เลยบอกว่าเอางี้ดีกว่า ว่างๆก็มาคุยกันนะจะปล่อยฉันเหงาเกินไปนะ ถ้ามาคุยทีหลังก็ไม่ต้องปลอมกันมาเป็นนางฟ้าก็นางฟ้ากันไปเลย ถ้าบอกว่าทำบุญอะไรจึงเป็นนางฟ้าอย่างนี้ ใครทำบุญอะไรใครอยู่ที่ไหนชื่ออะไรพ่อแม่คนเง่าเราก็ไม่มีไม่ถามเขานะ ชื่ออะไรบอกกันมาแล้วทำบุญแบบไหนจะได้ไปเล่าจะบ้านฟังบอกถ้าอย่างนั้นก็ดีนะ ว่างๆฉันจะมาเล่าสู่กันฟังว่าใครทำบุญอะไรเอาพวกขึ้นมาแต่ละคนแต่ละคน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่บ้านใกล้เคียงกับว่าของท่านก็มีนะเนี่ยคนนี้สองคนเนี่ยอยู่บ้านไกลๆถามว่าชื่ออะไรแกก็บอกชื่อก็บอกว่าถามว่าเป็นอะไรตายเป็นไข้ตาย เป็นคนที่ใส่บาตรอยู่เสมอ แกก็เลยบอกว่าอาศัยการใส่บาตรกับท่านฉันก็ไม่รู้ว่าเวลาใส่บาตรท่านภาวนาอิติปิโส แต่ว่าเวลาพอก่อนจะตายเห็นภาพพระพุทธเจ้าเด่นชัดมาก ท่านก็บอกว่าเธอใส่บาตรกับพระภาวนาอิติปิโสนี่จะไปนรกไม่ได้ต้องไปสวรรค์ แล้วฉันก็อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ถามว่าโยมชื่ออะไร เธอก็ตอบว่าฉันชื่อภู คนบางโคทั้งหมดรู้จักคนชื่อภูทั้งหมดในสมัยนั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลานี้ก็ทุ่มกว่าแล้วประเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาเอายาขึ้นมาให้มันกำลังป่วย แล้วก็หมดเวลาพอดีขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้ฟังทุกท่านสวัสดี